สวัสดีครับพาแม่อิน Channel ครับผม วันนี้เราก็มารายงานตัวในคลิปกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานเกษตรนะครับผม ครับจากคลิปที่แล้ว อัปเดตนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังประกอบ บูม Tower crane นะครับ ประกอบอยู่ข้างล่างนะครับผมประกอบเสร็จแล้วก็ ใช้เครน mobile crane ยกใส่ ห้องนั่งขับกับ ตัวสวิงเนี่ยประกอบไปแล้วครับ อยู่ยอดนะครับ เหลือตัวบูมนี่แหละครับผม mobile crane 2ตัวนะครับ ยกหัวท้ายใส่นะครับ กำลังมัดสลิงกันอยู่นะครับ เสาเข็มก็มาสต็อกไว้เยอะแล้วครับ ยาวๆไปนะครับ เครื่องนั้นกว่าจะได้กดก็ ต้องประกอบ Tower crane เสร็จก่อนนะครับผม จึงทำงานต่อได้นะครับมันเกะกะกันนะครับ ต้องทำให้เสร็จ อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ช่องนี้ก็ สายอาชีพครับผม เป็นช่อง การทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอก เครื่องกด ระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผม อยู่ในเมืองอย่างนี้ก็เลือกใช้ เครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับ ตอกไม่ได้นะครับสะเทือนนะครับ สะเทือนแล้วเป็นปัญหากันนะครับ ฟ้องร้องกัน ต่างคนต่างเอาใจใส่กันนะครับผม เขาก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจเขานะครับ พวกนี้ สามัญสำนึกมีอยู่กับทุกคนอยู่แล้วครับผมไม่ว่าทุกอาชีพ ความเกรงใจ ก็เป็นสมบัติของผู้ดีนะครับ เขาก็เข้าใจเรา ที่เราทำงานนะครับเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ ควบคู่กันไปนะครับผมไม่ใช่ว่า ประเภทเห็นแก่ตัวยังไงก็ได้อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับทุกอย่างมันก็มีกฎระเบียบข้อบังคับอยู่ อย่างนี้ก็โอเคครับผมไม่ผิดใจใครนะครับ เจอหน้ากันก็ยิ้มใส่กันนะครับผมไม่ใช่ว่า หน้าบึ้ง เราคุยกันได้นะครับผมก็ อยาก ฝาก เรื่องจรรยาบรรณไว้นะครับผม ในการทำงานนะครับไม่ว่าอาชีพใดนะครับผม นี่ก็ ผ่าเที่ยงเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับช่วงบ่ายแล้วช่วงใกล้จะบ่ายแล้วนะครับ รีบเร่งประกอบให้เสร็จนะครับผม คนที่กลัวความสูงก็ทำงาน ประเภทนี้ไม่ได้นะครับผมต้องปีนขึ้นไป ความสูงประมาณ10 เมตรครับ เฮ้ย ขอโทษครับ ความสูง สูงกว่าคอนโด8ชั้นนะครับผม20 เมตรน่าจะได้20 กว่าเมตร โดยประมาณนะครับชั้นหนึ่งก็น่าจะสูงเท่าไหร่ประมาณ โครงสร้างก็2 เมตรอยู่แล้วนะครับ2 เมตรกว่าด้วยซ้ำนะครับผมชั้นหนึ่ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่า สูงกว่าคอนโด8ชั้นนะครับผม บางคนก็ แค่ต้นมะพร้าวนี่ก็ ปีนยากแล้วนะครับกลัวแล้ว แต่อันนี้ก็สายอาชีพนะครับ ที่สูง ผมก็ไม่กลัวนะครับความสูง ขึ้นได้หมดนะครับ ขอแต่ว่า ปลอดภัย ขึ้นที่สูงก็ต้อง safety มี safety belt คล้องเอวไว้นะครับ เผื่อเป็นลมละเมอหน้ามืดอะไรมันก็ช่วยเราเหลือเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับผม ต้อง safety first นะครับ พลาดครั้งเดียวก็ ไม่มีโอกาสนะครับ พลาดแค่ครั้งเดียวโอกาสแก้ตัวไม่มีนะครับผม ฉะนั้นแล้วอย่าพลาดเลยครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับสายอาชีพ ของแท้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ